สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเก๋จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม การฝนสีจากใบไม้นะคะเด็กๆ ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ อ่า อุปกรณ์นะคะ สีเทียน ใบไม้ แล้วก็กระดาษ เอ สี่ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เด็กๆ เอาใบไม้มานะคะ ใช้ด้านที่ด้านนะคะ ใบไม้จะมีด้านที่ลื่นๆ แล้วก็ด้านด้านมีเส้นใยนะคะ เราจะใช้ด้านที่มีเส้นใย อ่ะ เอาใบไม้วางไว้ด้านใน แล้วก็เอากระดาษทับลงไป เอาสีมาฝนเลยค่ะ ตาม ตามรูปแบบของใบไม้ที่เราวางลงไปเลยนะคะ เมื่อเราฝนไปนะคะ จะเห็นลวดลายของใบไม้ขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย เด็กๆสามารถใช้สีได้ตามจินตนาการเลยนะคะ อยากระบายแบบเรนโบว์ เด็กๆก็ระบาย อยากระบายสีเดียว เด็กๆก็ระบายเลยนะคะ อ่ะ ระบายไปเรื่อยๆค่ะ จนเต็มใบนะคะ เด็กๆ ค่ะ เมื่อเต็มแล้วนะคะ เด็กๆ อ่า ใส่สีไปอีกนิดนึง ครูเก๋คิดว่าจะเสร็จแล้วนะเนี่ย อ๋อ ยังไม่สวยเติมสีไปอีกหน่อยนึง อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ หยิบใบที่อยู่ด้านล่างออกนะคะ ต่อไปคุณครูจะวาดก้านนะคะ ใช้สีเขียวเลยค่ะ ลากลงมา แค่นี้นะคะ เด็กๆ แล้วก็เติมก้านไปอีกอันนึงนะคะ แล้วก็หยิบใบที่มีขนาดเล็กลงมานะคะ วางอยู่ด้านล่างของกระดาษนะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ หยิบสีขึ้นมาฝนเลยค่ะ นี่ฝนทับไปบนใบไม้นะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆจะเห็น อ่า ใยของใบไม้โผล่ออกมานะคะ อ่า นี่ใบไม้ของครูเก๋สีอะไรคะเด็กๆ สีส้มนะคะ แล้วก็เอาสีฟ้ามาผสมลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้ว อ่า คุณครูก็มีช่องว่างอีก เอาใบมาใส่อีกหน่อยนึง อ่า คุณครูก็ออกแบบก่อน โอเค นี่นะคะ เด็กๆ แล้วก็เอาใบที่ทำแล้วออกนะคะ ใส่ใบใหม่เข้าไปใต้กระดาษค่ะ แล้วก็จัดการฝนสีลงไปเหมือนเดิมเลยนะคะ โอ้ รอบนี้คุณครูใช้สีชมพูนะคะ เด็กๆในการทำนะคะ ว้าว เห็นไหมคะ เห็นไหม เออ ได้งานศิลปะง่ายๆที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ เด็กๆก็ลองไปดูบริเวณบ้านของเด็กๆนะคะ มีใบไม้หรือเปล่าอ่าถ้ามีใบไม้นะคะ เด็กๆก็หยิบมาลองฝนสีดูนะคะ จะได้ลวดลายที่แตกต่างกันไปนะคะ เพราะใบไม้แต่ละชนิดนะคะ จะมีอ่าเส้นใยแตกต่างกันไปนะคะ เด็กๆอ่าเสร็จแล้วคุณครูเก๋ก็จะตกแต่งนะคะ ให้สวยงามค่ะ นี่เห็นไหมคะวาดดวงดาวลงไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วสวยไหมล่ะครูเก๋ทำเสร็จแล้วนะคะครูเก๋ก็จะเอาไปติดไว้ที่ฝาผนังบ้านของครูเก๋นั่นเองนะคะ ตกแต่งให้สวยงามเลย นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผลงานของเรา เป็นอย่างไรบ้างเด็กๆแถมแถมแถมสวยไหมเอ่ย